สถานของแต่ละที่เนาะ
อือฮึ อันนี้จะเป็นปราสาทที่อยู่ด้านบนของ เขากระโดงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานนั่นเองนะคะ
ดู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  คนลาวชอบไปดู
<laughs> ปราสาทขอมพันปี เป็นปราสาทขอมพันปีนะคะ รอยพระพุทธบาทจำลองนะคะ สร้างขึ้นราว แปดร้อย ปีก่อนในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง แห่งกัมพูชา ยุคเดียวกันกับปราสาทพนมรุ้ง เป็นฐานศิลาแลงนะคะ องค์เป็นหินทรายสีชมพู ปรางมีจะลักษณะเป็นจตุรมุข นะคะ จากแหล่งหินตัดอำเภอบ้านกรวดห่างไปทางทิศใต้ราว แปดสิบ กิโลเมตร เดิมเป็นสาธารณะสา อ่า สาธารณสถานสำหรับประดิษฐานศิวลึง เป็นศาสนสถานนะฮะ หรือเทวรูปต่อมาได้ขุด ค้นพบนะคะ อ่า ขุด อ่า นัก อ่า อาจจะมีการขุดล่าสมบัตินะคะ ของผู้ล่าสมบัติจนไม่เหลือสภาพความงามนะคะ ให้ได้เห็นนะคะ อันนี้ก็ในปัจจุบัน ปัจจุบันก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะคะ ให้เราได้เห็น แต่ถ้าเป็นลักษณะให้เราได้ <coughs> ยนโฉมหน่อยว่ามีความงดงามสวยงามเพียงใดก็น่าจะ สวยงามมากไม่แพ้กัน คนก็จะขึ้นมาไหว้ประสงค์ปราสาทกันเยอะแยะเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น ปราสาทขอมพันปีเขากระโดงนะคะ จาก yasothara s สิริภาประภากร วันนี้พาเที่ยวนะคะ ท่านผู้ชมพาเที่ยวนะคะ นี่ก็คือพาเที่ยว <coughs>